เดี๋ยวก่อนคุณนนทวัฒน์
ครับผม
ทำไมฝั่งนี้โฟมเขาถึงออกเป็นสีแดงๆ
โฟมเนี้ยคือเป็นโฟมที่ฉีดมานานแล้วอายุการใช้งานเนี่ย30 กว่าปีแล้วครับที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ
30 ปี เพราะฉะนั้นแล้วการใช้โฟมพ่นหลังคาเราอยู่ได้30
ใช่ครับ
ปีบวก
ใช่ครับบวกแน่นอนครับความจริงอายุการใช้งานของโฟมมันไม่มีการย่อยสลายสามารถอยู่ได้เป็น100
อ๋อ
ปีเลยครับตามหลักแล้ว
ว้าว สวัสดีครับผมธนะบอมโชควระเตชะทรัพย์
และนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์ครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะฮะสามพราน
ใช่ครับ
นะเป็นโรงงานที่ใหญ่มากถึง4โรงงาน
ครับผม ใช่ครับ
หรือ4ห้องใหญ่ๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเรามาทำอะไร
มาพ่นใต้หลังคาครับ
มา
เนื่องจากว่าลูกค้าบ่นว่ามันร้อนแล้วก็ลูกน้องทำงานไม่ได้เพราะร้อนจัดนั่นเองครับ
นี่คือเหตุผลของผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
หลายๆคนที่อยากจะให้นะครับคนงานได้ทำงานแบบว่าสบายๆไม่บ่นเหนื่อยไม่อยากกลับบ้านนะฮะเพราะนั้นเราต้องทำการพ่นและทำการพ่นวันนี้เราพ่นกี่ตารางเมตรครับ
ใช่ครับ ครับผม ทั้งหมดเลยนะครับ 3,000 ตารางเมตรครับ
3,000 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมครับความหนา
ใช่ครับ ความหนา2 นิ้วครับ
2 นิ้วทั้งนี้ทั้งนั้นอุปสรรคของการที่เราจะทำการพ่น สูงแค่ไหน
ความสูงที่เราทำการพ่นวันนี้10 เมตรเลยครับ
10 เมตรเพราะนั้นแล้วนั่งร้านนี่เราต้องใช้ไหมครับ
ครับผม ถ้าใช้นั่งร้านจะเกิดความเสี่ยงมากเกินไปเราก็เลยอยากจะ save ลูกน้องแล้วก็ save ตัวทีมงานด้วยครับแล้วจะอยากให้ทำงานได้ไวด้วยเพราะ คิวงานเราเยอะเราก็อยากให้เสร็จไว
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะแจ้งให้ทราบว่าจากที่ท่านนะฮะผู้ประกอบหลายๆคนลองดูหลายๆที่หลายๆทีมนะฮะที่ทำงานครั้งนี้นั่งร้านเนี่ยจะเป็น ปัจจัยหนึ่งที่จะต้องทำการขึ้นแต่
ใช่ครับ ครับ
ของเราครับนะฮะได้ทำการใช้บูมลิฟต์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งต้องใช้ทุนการใช้ครั้งนี้นะครับต่อวันนะฮะ ต่อวัน
8,000 บาทครับ
8,000 บาทนะท่านผู้ชมครับนะผมอยากให้ท่านผู้ชมนะได้เห็นนะฮะการทำงานของเรานะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ท่านผู้ชมดูข้างในกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและมีบูมลิฟต์กี่ตัวยังไง
ครับผม ครับ
ไปดูภาพกัน
ตามไปดูเลยครับ
ไปครับ เดี๋ยวก่อนคุณนนทวัฒน์
ครับผม
ทำไมฝั่งนี้โฟมเขาถึงออกเป็นสีแดงๆ
โฟมเนี้ยคือเป็นโฟมที่ฉีดมานานแล้วอายุการใช้งานเนี่ย30 กว่าปีแล้วครับที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ
30 ปีเพราะฉะนั้นแล้วการใช้โฟมพ่นหลังคาเราอยู่ได้30
ใช่ครับ
ปีบวก
ใช่ครับบวกแน่นอนครับความจริงอายุการใช้งานของโฟมมันไม่มีการย่อยสลายสามารถอยู่ได้เป็น100
อ๋อ
ปีเลยครับตามหลักแล้ว
ว้าว นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าใครที่ใช้ตรงนี้ก็คือหายห่วงไปเลยคือจะจบทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนิดนึง
ครับผม
เชิญครับเชิญนี้เลยฮะ โอ้ยังมีคนทำงานอยู่เยอะมากมายเลยทีเดียว
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้อากาศได้ดีมากๆไม่ร้อนเลย
อากาศไม่ร้อนครับโรงนี้ ใช่ครับ
อันนี้ความหนาเท่าไหร่ฮะ
2 นิ้วเหมือนกันครับ
2 นิ้วนะฮะท่านผู้ชม
ครับ
นะฮะ
ฉีดมาแล้ว30 ปีก็จะเป็นเนี่ยสภาพนี้ครับแต่ว่าก็ยังไม่สึกหรอยังไม่หลุดลุ่ยยังไม่ก่อนไม่เหมือนกับพวกใยแก้วหรือว่าที่ติดกลับมาพร้อมกับฉนวนใช่ครับ
ที่เป็นฟอยล์ที่เป็นฟอยล์
พวกฟอยล์นะอยู่ได้แค่5 ถึง 10 ปีเองครับ
5 ถึง 10 ปีแต่อันนี้คือ30
ใช่ครับ
ปีบวก
ใช่ครับดูได้เลยครับเนี่ย30 ปีบวก
ไม่ต้องเปลี่ยนและจบทีเดียว
ใช่ครับผม
อย่างผู้ประกอบการเมื่อต้นที่เราเคยพูดกันเมื่อกี้ว่า คนงานร้อน
ใช่ครับ
อยู่ไม่ได้เพราะนี่คือขนส่งที่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมนะ 3 ถึง
ตรงนี้แทบไม่ร้อนเลยจะสังเกตว่าอากาศจะถ่ายเทแล้วก็ระบายได้ดีไหมครับ
4 โรง
เพราะว่าหลังคานี้มีความร้อน
นะครับ นี่ฮะก็คือ30 ปีก็จะสีกล่องนี้เลย
ครับ
นะฮะคือ30 ปีจะสีกล่องแบบนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็อยู่แบบนี้ไปอีกเกือบ100 ปีก็คือ30 ปีบวกที่เราแบบพูดไม่อยากเวอร์นะครับนี่คือเบื้องต้นเลย
ใช่ อันนี้คือลูกค้าเขาบอกมาเลยครับว่า30 ปี
อ๋อ
กว่าๆที่เขาฉีดครับ
ครับผมนะตอนนี้เราฉีดในวันที่เท่าไหร่
ที่สองครับ
วันที่2เมื่อกี้เราไปดู30 ปีเรามาดู2 วันกันครับผมเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
มา
ครับ
นี่ฮะ โอ้มีเสานี้ไม่ใช่เสาอะไรคือ
คือตัวนี้คือบูมลิฟครับใช่ครับ
บูมลิฟต์ นะครับและนี่คือ2 วันนะฮะท่านผู้ชมนะสีเป็นอย่างนี้จะต่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ดูภาพนะฮะจะต่างกัน30 ปี2 วันเป็นอย่างนี้ครับผมนี่เห็นนะ
ครับ
และเราใช้เวลาทำนะฮะงานนี้ทั้งหมด3โรงด้วยกันคือ
ใช่ครับ
3,000 ตารางเมตร
ก็ลงเนี้ย1,000 ตารางเราสามารถฉีดได้แค่2
ครับ
วันก็เสร็จแล้ว
2 วัน
ใช่ครับ
2 นิ้ว
ใช่ครับ
บ้าทำไมมันเร็วทำไมเกิดความเร็วขึ้น
เพราะเราใช้บูมลิฟ
1แล้วหัวฉีดเราเป็นไง
ใช่ครับ หัวฉีดเราเป็นแบบสเปรย์เหมือนพ่นสีเลยไม่ต้องมาฉีดแบบจืดจืดจืดทีละนิดทีละหน่อยของเราสามารถฉีดได้ต่อเนื่องระยะยาวเป็นชั่วโมงเลยครับโดยไม่ต้องพักเครื่องเลย
เราได้ทำการใช้หัวแบบว่าต่อเนื่องซึ่งถ้ามันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเคยเห็นทั่วไปงานช้า
ใช่ครับ งานช้าช้ากว่าเป็นเท่าตัวครับ
ทีนี้เราใช้ทำแบบว่าหัวที่แบบปล่อยแบบเราไม่ต้องกลัวเปลือง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่การปล่อยแต่ละครั้งจะต้อง คนที่ทำการฉีดเนี่ยเขาจะต้องรู้จังหวะ
ใช่ครับ
นี่นะครับนะท่านผู้ชมที่เห็นตรงนี้นะครับผมเราใช้เพียงเวลาแค่2 วันนะฮะต่อ
ครับ 1,000 ตารางนะครับตรงนี้ใช่ครับ
1,000 ตารางเมตรนะครับผมย้ำนะครับ2 วัน 1,000 ตารางเมตรเราจะให้จบ นะครับคือถ้า3โรงนะ 3,000 ตารางเมตรเขาใช้เวลา 6-7 วัน
ก็อยู่ที่หน้างานด้วยครับว่ามีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนบางงานมีเสาเยอะอะไรนู่นกั้นเยอะนี่กั้นเยอะก็จะเสร็จช้า
ทั้งนี้ทั้งนั้นการ protect สำคัญ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้เวลา protect 1 วันหรือ 2 วัน
หนึ่งวันหนึ่งวันครับ
1 วันนะฮะการ protect นะ 1,000 ตารางเมตรนะฮะเราดูตรงนี้ฮะการ protect ของเราเราจะมีการ protect boom lift เราด้วย
ใช่ครับ
เห็นไหมครับ นี่ฮะเราไปดูใกล้ๆกันครับ
ครับ
protect ยันพื้นครับท่านผู้ชมฮะเรา
ครับผม
protect ยันพื้นซึ่งนะฮะไม่อยากให้โฟมนะฮะได้ทำการ
ครับ
ติดกับพื้นของ
ครับ
งานของเรา
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วย
อันนี้สำคัญมาก นี่ฮะเราทำการปัดแล้วเก็บนะครับและ boom lift ของเรานะฮะใช้10 เมตรเพราะพื้นที่ตรงนี้มีใช้ความสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ความสูง10 เมตรครับ
10 เมตรนะฮะ boom lift ใช้ถึง
10 เมตรเหมือนกันสองตัวใช่ครับ
2 ตัวนะฮะใช้ถึง2 ตัวนะฮะ
ใช่ครับก็ทำให้งานไวถ้าสมมุติเราไม่มีบูมลิฟต์หรือว่าใช้แต่นั่งร้านอะ คาดว่างานตรงแค่โรงเดียวอยู่ประมาณ5 วันครับ5 วันขึ้นไป ต่อหนึ่งที่ต่อหนึ่งโรงครับประมาณ4 ถึง 5 วันครับ
เพราะนั่งร้านเนี่ยนั่งร้านอยู่2 เมตรถึง3 เมตร
ใช่ครับ
นะฮะถ้าเราต่อนั่งร้านเสียเวลา แต่ boom lift เราทำการตัดเวลาให้เกิดความเร็ว
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็คืองานจะได้จบเร็ว boom lift เร็วหัวฉีดเร็ว
ครับ
นะฮะ run protect เร็ว
ครับ
จัดเต็มครับผมนะ จ็อบ
ครับผม
นะหลังจากทำการพ่นไปนะครับนะทั้งหมด 3,000 ตารางเมตรนะครับ
ครับผม
เราอยากจะพูดนิดนึงครับกับข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของการพ่นโฟมหลังคาดีอย่างไรครับ
ก็แน่ๆเลยคือกันความร้อนนั่นเองครับประหยัดค่าไฟครับ
ครับ
save ค่าไฟได้เพราะว่าไม่ร้อนไม่ต้องเปิดพัดลมไม่ต้องเปิดแอร์ประหยัดแอร์ได้ด้วยแล้วก็กันแผ่นแตกร้าวได้ระดับหนึ่งแล้วกันรั่วกันซึมได้ด้วยครับ
และที่สำคัญนะฮะตามผับตามบาร์เนี่ยชอบให้แบบว่ากันเสียง
ใช่ครับ
ต้องใช้ประมาณกี่นิ้วครับ
ประมาณ2 นิ้วขึ้นไปครับตามผับบาร์
2-3 นิ้วขึ้นไป
ใช่ครับ
นะกันเสียงได้ดีอุดรอยรั่วไปในตัว
ใช่ครับ
นะแต่ถ้า1 นิ้วเนี่ยเรารับประกันไหมครับกับความรอยรั่ว
รอยรั่วหนึ่งนิ้วน่าจะรับประกันไม่ได้เพราะว่ามันบางเกินไปทำให้น้ำอาจจะซึมหรือขังใต้ผิวโฟมได้ครับ
นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมและอะไรครับ
ใช่ โรงงานครับหรือว่าร้านอาหารต่างๆแพโป๊ะลอยน้ำนะครับทุ่นสูบน้ำร้านอาหารหรือว่าเรือประมงเรือคายักนะครับเรือประมงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือยางครับเราก็สามารถฉีดได้ทุกชนิดเลยครับ
และตอนนี้นะฮะทางบริษัทธนะบอมติดอยู่ที่
อันดับหนึ่งแล้วครับในประเทศไทยครับ
นะฮะ โอ้โหนะครับ
ซึ่งเราวัดจากอะไรครับผลงานนะครับ
ผลงาน
ผลงานเราเยอะที่สุดเดือนนี้ผลงานเราเนี่ยประมาณ80งานนะครับที่รับไว้
แค่เดือนเดียวนะครับ
ใช่ครับ 80 กว่างาน
นะถ้ารวมหมดนี่เป็นพันกว่างานนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดเล่นนะครับผมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะนั้นแล้วขอฝากด้วยนะในช่องจ๊กมกทีวีนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าของสิ่งไหนจะเป็นของใครตึกคุณอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหนหมู่บ้านอยู่ที่ไหนอุตสาหกรรมอยู่ที่ไหนเราจะตามไปฉีดโฟมครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมธนะบอมโชคพระเตชะทรัพย์และคุณ
ครับ นนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์ครับ
วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ